ครับผมอายุธาครับผมวันนี้มานำเสนอรถยนต์1คันนะครับผมเป็นรถผู้บริหารนะครับอดีตค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้เหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับผมเป็น TOYOTA CAMRY นะครับผม 2.4Q ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับผมนี่นะฮะสีทองเดิมโรงงานนะครับรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือสวมทะเบียนสวมซากนะครับผม นะฮะรถถูกต้องตามกฎหมายนะครับร้านอายุธานะครับสีสันโดยรวมสวยงามนะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม รถผ่านการเก็บสีเคลียร์สีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะโดยรวมสวยงามนะครับบางๆเดิมๆนะครับผม นี่นะฮะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับ คันนี้ยางใหม่ด้วยนะครับผมเปลี่ยนมาเมื่อตอนต้นปีนะครับเป็นยางปลายปี21นะครับผม เอาไปก็ใช้งานกันอีกยาวๆเลยครับน้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมของเหลวทั้งหมดถ่ายแล้วนะฮะ นี่นะฮะ สวยๆนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอน ภายในเบาะหนังนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับมีแอร์แบ็ก4ใบม่านหลังไฟฟ้าไมค์3สีนะฮะ ออปชั่นสูงสุดนะครับแอร์แบ็กวันนี้ให้ช่างโตโยต้า เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมตาม warranty ของโตโยต้าเราเรียกโตโยต้ามาเปลี่ยนแอร์แบ็กให้ใหม่ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับผมโดยรวมสวยงาม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในกันนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้า ทั้งคันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมออปชั่นสูงสุดนะฮะ ตกแต่งลายไม้เดิมโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ ประมาณ 260,000 กิโลนะครับผม นี่นะฮะ จอเป็นไพโอเนียอย่างดีนะครับต่อบลูทูธได้นะครับผมแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ มีแอร์หลังนะครับผม นี่นะฮะ มีแอร์ด้านหลังนะครับผม เย็น ทั้งห้องโดยสารแน่นอนครับผม นี่นะฮะรถระดับผู้บริหารนะครับราคาแสนกว่าบาท พร้อมใช้นะครับผม TOYOTA CAMRY นะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะ ขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนนะครับผมเบาะหนังเดิมโรงงานสภาพดีนะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปลองถนนจริงๆกันเลยนะครับผมขับดีนะครับผมช่วงลงช่วงล่างนิ่งเงียบไม่มีดังเลยนะครับผมนี่นะฮะ ขับให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม ทดลองขับให้เลยนะครับนี่นะครับล็อกเองด้วยนะครับผม นี่นะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านหลังกันครับผมแผ่นกล้องไปด้านหลังมีม่านหลังไฟฟ้านะครับผมสำหรับคนที่ผู้บริหารนั่งนะครับบังดงบังแดดได้สบายนะครับผม ม่านหลังไฟฟ้าใช้ทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับนี่นะฮะขับขี่นิ่มนะครับไม่มีดังเลยนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะ ขับไปดูเลยนะครับ นี่นะครับไม่มีดังครับผมเอาไปก็ใช้งานได้เลยครับผมนี่นะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายด้วยนะครับ มีวารันตีนะครับนี่ เรียบร้อย เช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถติดนิดนึงครับผม ขับขี่นุ่มครับ เช็คตรวจสอบมาให้แล้วทุกจุดนะครับผมเอาไปก็ใช้งานได้เลยครับผม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับผม นี่นะฮะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมคันนี้ ขับขี่นุ่มนะครับผม เครื่องเดินเรียบไม่มีสั่นเลยนะครับผมเมื่อกี้ตอนจอดติดอยู่ก็ไม่มีสั่นนะครับผม นะฮะขับขี่นิ่ม เบรกนุ่มนะครับผม หาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับผม